สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันครับที่ตรงกับวันพฤหัสนะฮะที่ สิบสาม มกราคมเลยนะครับวันนี้นะครับซึ่งเป็นวันที่หลายคนนะครับก็ตั้งใจอยากทำนู่นทำนี่หลายๆอย่างนะครับมีฤกษ์งามยามดีหลากหลายอย่างจริงๆนะฮะวันนี้นะครับเหมาะกับการทำอะไรได้บ้างครับวันนี้ในช่วงเช้าถึง กลางวันนะครับก็เรียกว่ามีโจโลฤกษ์แต่ว่าช่วงบ่ายๆไปแล้วนะครับมีก็เรียกว่าเป็นภูมิปาโลฤกษ์นะครับโจโลกับภูมิปาโลมันอะไรได้บ้างครับอย่างแรกครับต้องบอกว่าใครที่อยากจะสะสางสะสางเคลียร์เรื่องสำคัญสำคัญนะครับเคลียร์บัญชีนะฮะตรวจสอบบัญชีนะครับหรือว่าตรวจสอบ จะบอกว่าเป็นงานอะไรต่างๆนานาใครเป็นหัวหน้าช่วงครึ่งเช้านะครับคุณไปตรวจสอบงานดีๆคุณจะเจออะไรที่มันกระจุกกระจิกที่มันไม่บานปลายได้นะครับหรือว่ามันไม่เสียหายนะฮะแล้วก็เรื่องของการคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับคนสำคัญนะครับรวมไปถึงเรื่องของการแข่งขันสมัครงานนะครับหรือว่า ส่งนะครับประมูลนะส่ง ตัวเลขเอกสารเกี่ยวกับการประมูลก็ดีนะฮะโอกาสจะสำเร็จมีสูงเลยแล้วก็ จะเรียกว่า คุยนะครับสั่งการสั่งงานกับผู้กับลูกน้องของเราประมาณนี้ครับแล้วก็ช่วงบ่ายๆครับเหมาะกับการตั้งชื่อนะฮะหรือว่าตั้งเฟซนะครับตั้งเพจใหม่ ไอ จี ใหม่นะครับทำเว็บไซต์ออนไลน์นะฮะหรือว่าคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญก็เกี่ยวนะแล้วก็เรื่องของการ ปรับเปลี่ยนราคานะครับราคาสินค้านะครับบางคนเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับต้นทุนสูงขึ้นจำเป็นต้องหาวันเวลาขึ้นราคาที่แบบให้ลูกค้านะอืมเขาเข้าใจเราประมาณนี้ครับก็ใช้ได้ในช่วงตั้งแต่สักบ่ายสองเป็นต้นไปก็ได้นะครับ โอเคเนาะ แล้วก็เรื่องของบ้านนะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับบ้านนะครับเข้าของเครื่องใช้เอาเคลียร์บ้านเอาของเข้าบ้านเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านไปดูบ้านหรืออยากจะตัดสินใจเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวตกแต่งต่อเติมบ้านอะไรประมาณนี้นะครับโอเคนะ แล้วก็เอาโอเคผมมีคลิปเนี่ยนะครับเรื่องของเจ็ดอาชีพนะครับเจ็ดธุรกิจนะฮะที่ปี สองพันหกสิบห้า ปีเสือนะครับมันจะเจริญรุ่งเรืองนะครับอันนี้เราก็ต้องรู้ไว้สักหน่อยเพราะว่าบางทีนะครับบางคนอาจจะเริ่มต้นงานใหม่ๆนะฮะบางคนอาจจะเตรียมทำธุรกิจใหม่ๆบางคนอาจจะอยากลงทุนอะไรใหม่ๆอ่าโอเคเราจะได้รู้ว่าเทรนด์ของปีนี้นะครับอะไรที่ทำหรือขายหรือว่าเทรนด์นี้อะไรจะมาแรงในช่วงปีนี้นะครับดังนั้นผมก็ทำคลิปนี้ไว้แล้วนะครับธุรกิจอะไรที่กำลังจะมานะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะในช่วงขวบปีนี้นะกระแสโควิดก็ทำอะไรจิตธุรกิจนี้ไม่ได้เพราะนั้นใครที่อยู่ธุรกิจนี้แล้วอยากจะไปเปลี่ยนใหม่นะครับอยากจะออกจากงานดูดีๆนะว่ายังอยู่ในเทรนด์ธุรกิจนี้หรือเปล่าคุณก็ลอง search หาข้อมูลนี้นะฮะนี่แหละครับ เจ็ดธุรกิจขาขึ้นอ่าในปี สองพันหกสิบห้า นะครับลองกดหาคำนี้ดูนะครับโอเคแล้วก็เลขมงคลนะครับในช่วงวันนี้ครับมีดังนี้ฮะมี เลขหนึ่งนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีด้วยนะครับแล้วก็เลขต่อมาครับคือเลขสองนะครับอ่าแล้วก็เลขเก้านะฮะแล้วก็สุดท้ายคือเลขหกครับส่วนเลขที่ไม่ค่อยใช้กันคือเลขเจ็ดนะครับสีที่ถูกโฉลกครับเรียงลำดับเลยนะฮะสีแรกคือสีแดงนะครับสีที่สองครับคือสีเขียวนะฮะสีที่สามครับคือสีขาวนะครับแล้วก็สีสุดท้ายครับคือสีดำนั่นเองนะครับประมาณนี้นะแล้วก็นะครับท่านที่ตั้งใจจะทำอะไรในช่วงนี้ครับก็ต้องบอกว่าดาวมันโคจรถอยหลังนะครับบ่อยนะแล้วก็ช่วงนี้สองดวงนะฮะในช่วงขวบเดือนนี้นะแล้วก็ดาวโยกย้ายมั่วๆเยอะมากหมดเลยนะฮะคุณจะรู้สึกได้ว่าช่วงนี้เราคุยติดต่ออะไรกับใครนะครับมันไม่ค่อยราบรื่นเราคุยติดต่อกับใครรู้สึกว่าเดี๋ยวถูกเลื่อนเราคุยกับใครนะครับ เขาฟังอย่างหนึ่งเอาไปทำอีกอย่างหนึ่งนะฮะหรือว่าเจอคนผิดคำพูดก็ได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้รู้สึกว่ามิจฉาชีพจะเยอะนะครับมันจะเป็นเหมือนกับมิจฉาชีพมาทางอินเทอร์เน็ตนะครับมาทางโซเชียลมิจฉาชีพมาทางการหลอกลวงในมุมต่างๆเพราะฉะนั้นอย่าเชื่อใจใครง่ายคุณเจอข่าวเจอเรื่องอะไรที่มันรู้สึกเออมันแปลกๆดีมันกลิ่นไม่ค่อยดีหรือมันอะไรยังไงเนี่ยอย่าเพิ่งรีบเชื่อถือนะฮะคุณต้องไปหาข้อมูลก่อนหรือว่าถามใครก่อนนะครับแล้วค่อยตัดสินใจนะฉะนั้นช่วงนี้คนที่เข้ามาหลอกลวงมันจะเยอะพิเศษนะครับเรามาดูดวงเพื่อจะได้รู้และได้ป้องกันนะฮะไม่ได้ให้มันเป็นไปตามนั้นนะครับไม่อยากแม่นเพราะว่าทายมันเป็นไม่ดีแล้วก็ตรงไม่เอานะครับขอให้เราป้องกันได้ทันเวลาเนี่ยจะชื่นใจมากกว่านะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีกันครับ ชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนครับเริ่มที่เมษก่อนนะครับวันนี้เรื่องเงินเลยนะฮะเด่นๆคือเรื่องของการเงินนะครับใครที่แบบตั้งใจจะ ทำธุรกิจธุรกรรมนะครับใครที่จะค้าขายใครที่จะคุยเรื่องสัญญาต่างๆนานาหรือว่าใครที่จะวางแผนนะครับเรื่องการเงินนะหรือว่าจะไปคุยเจรจาต่อรองนะครับมีดวงที่จะสำเร็จหรือว่าใกล้เคียงความสำเร็จหรือว่ามันมีการต่อยอดนะครับเรื่องของการเงินนะครับเป็นอย่างดีนะครับบางคนอาจจะไปทวงหนี้สินอะไรก็ได้นะเรียกว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเงินนะครับอย่างน้อยมันก็มีสัญญาณดีๆอะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะครับรวมไปถึงบางคนอาจจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วก็นะครับในช่วงนี้หน้าที่การงานนะครับมันเป็นงานที่แบบ จะบอกว่ามีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับบางทีอาจจะเป็นแผนการแผนงานนะครับไม่ใช่ใหม่แบบถอดด้ามหมดเลยบางทีอาจจะเป็น กิจกรรมอะไรที่มันแทรกด่วนอะไรเข้ามานะบางทีแบบปกติเราเช้ากลางวันเย็นต้องทำงานแบบนี้โอเคแต่คราวนี้มันกลายเป็นว่ามันมีอะไรด่วนๆเข้ามาประมาณนี้นะครับฉะนั้นงานอย่าประมาทนะครับแล้วก็อะไรที่มันทำให้มันเสร็จได้ไววันนี้เน้นความไวนะครับเน้นบางทีอาจจะครึ่งวันให้ได้ผลงานให้มากที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีอะไรที่มันด่วน ช่วงบ่ายช่วงเย็นเราก็จะได้ไม่ต้องกังวลนะครับนี่คือสไตล์การทำงานของวันนี้นะครับแล้วก็เรื่องการเงินก็บอกไปแล้วนะครับอะไรที่เด่นๆอะไรที่ดีๆอะไรที่อยากทำหรือว่าอะไรที่อยากซื้อนะครับจริงๆก็ได้หรือว่าบางทีอยากจะวางแผนอะไรใหม่ๆประมาณนี้นะครับใครค้าขายวันนี้พยายามเร่งการตลาดหรือไม่ก็พยายามอาจจะ เปิดตลาดอะไรใหม่ๆก็ได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักนะฮะทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดนะครับความรักค่อนข้างดีนะครับเรียกว่าพอจะคาดหวังได้พอที่จะทำอะไรเกี่ยวเรื่องความรักนะครับมีสัญญาณดีๆสัญญาณชีพเรื่องความรักมันก็เต้นตุบตับตุบตับและแปลว่ามีโอกาสที่ใครที่โสดก็จะมีคนที่เข้ามาคุยด้วยแล้วก็มีโอกาสที่จะสนิทกันมากขึ้นกว่าเดิมครับส่วนคนที่มีคู่มีแฟนความรักค่อนข้างจะดีแบบเด่นชัดเป็นพิเศษนะจะบอกว่าในช่วงนี้ครับอย่าเพิ่งไป จะบอกว่าอะไรเงี้ยล่ะ สมมติว่าเราอยากให้แฟนทำอะไรให้ครับไม่ต้องครับไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกเดี๋ยวเขาจัดการทำอะไรให้เองนะครับอย่างแรกอย่างที่สองคือช่วงนี้นะอ่าแต่ที่ต้องระวังคือแฟนป่วยไม่สบายนะฮะเออความรักดีแต่ได้มาป่วยไงนะฮะก็ความสัมพันธ์นะฮะกับร่างกายมันแตกต่างกันไงครับฉะนั้นเวลาที่คุยอะไรโอเคคุณจะใช้ไหววานทำอะไรก็โอเคแต่ว่าบางทีต้องดูเขาอาจจะป่วยไข้ไม่สบายหรือเขาอาจจะมีปัญหาส่วนตัวอะไรของเขานะครับช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้เขาเป็นอย่างดีแล้วกันเนาะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของปวดเข่าปวดขานะฮะจะเป็นเรื่องตั้งแต่เอวลงมาเลยปวดเข่าปวดขาบางคนจะเป็นปวดน่องนะฮะหรือว่าข้อเท้าพวกนี้ครับข้อเท้าเจ็บพวกนี้นะฮะต้องระมัดระวังด้วยเท้าแพลงพวกนี้นะแล้วก็ท่านอยู่ในวัยสวครับความดันครับกับเรื่องของ เรื่องของเหนื่อยง่ายครับช่วงนี้อย่าทำอะไรที่มันเหนื่อยเยอะเกินนะพยายามประคองร่างกายดีๆนะครับรวมไปถึงนอนพักผ่อนให้พอด้วยครับจำเป็นมากๆเลยเรื่องการพักผ่อนแล้วก็เรื่องของความเครียดนะครับอะไรที่มันเครียดตัดทิ้งไปนะฮะอะไรที่แบบอารมณ์อร่อยได้ครับอย่าคิดมากนะอะไรที่มันไม่ใช่ความสุขเราอย่าเพิ่งไปคิดแล้วก็อย่าเพิ่งไปแตะมันนะครับอะไรที่มันรู้เห็นแล้วมันทุกข์ก็ตัดทิ้งไปนะครับโอเคนะอ่าต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมที่ทำนะครับต้องบอกว่าดาวพระจันทร์ทับจุดเกิดนะมันหมายถึงเรื่องของพลังวังชานะฮะคุณจะทำกิจกรรมกิจการหรือว่าจะพูดคุยนะครับหรือว่าจะเอ่ยปากขอความช่วยเหลืออะไรจากใครครับหรือว่าจะหาข้อมูลอะไรต่างๆนานาครับคือมันส่งผลบวกให้กับเราแสดงว่าทำอะไรในวันนี้ค่อนข้างจะสำเร็จหรือว่าค่อนข้างจะมีความคืบหน้าครับเป็นทางที่ดีขึ้นและก็มีโอกาสที่จะมีคนช่วยเหลือด้วยนะแล้วก็การ ต่อรองนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อข้าวของต่อรองเจรจาสิ่งต่างๆนะฮะโอเคนะครับมีโอกาสที่จะสำเร็จได้สูงนะครับและมีข้อสำคัญคือในช่วงนี้คนราศีพฤษภนะฮะเรื่องของการเงินนะมันมีดวงเกี่ยวกับ สัญญาณถ้าจะบอกว่ารายจ่ายมันเยอะนะครับแต่ว่ารายรับหรือว่ายังพอที่จะหมุน control เรื่องของการเงินพอได้อยู่นะฮะเรียกว่าพอคาดหวังได้แหละนะครับในเรื่องการเงินบางทีเขาว่าคาดหวังเนี่ยถ้าใครที่แบบไม่ได้มีธุรกิจกิจกรรมอะไรก็ตามมันก็เป็นวันที่ใช้จ่ายปกตินะครับพอที่จะหมุนเงินได้เพียงแต่ว่าถ้าใครที่มี ธุรกิจกิจกรรมกิจการโอเคอันเนี้ยมันจะมีสัญญาณการเงินหรือว่ากระแสการเงินเข้าในช่วงนี้พอดีนะครับดังนั้นก็เหมาะกับการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองหรือผลประโยชน์หรือรายได้นะครับและประการต่อมาท่านที่ จะบอกว่าความรักเนาะทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดนะครับวันนี้ความรักจะ เรียกว่ากระง้องกระแงงนิดๆหน่อยๆนะครับส่วนคนที่มีเขาเรียกว่ามีคู่มีแฟนแล้วนะครับในช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องของ การคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจกันเล็กๆน้อยๆครับต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับที่มันจะเข้ามาแต่ว่าคนที่โสดอยู่นะครับความรักคนนี้จะต้องระมัดระวังคนที่มีคู่นะครับเข้ามาในช่วงนี้ด้วยคนโสดที่ต้องระวัง สองสาม วันนี้เป็นพิเศษนะมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามและมีเสน่ห์ต่อเรียกว่าคนรอบข้างเป็นพิเศษนะครับดังนั้นใช้เสน่ห์ในเรื่องการหาเงินหา รายได้จะดีมากๆนะครับแล้วก็ช่วงนี้ลูกน้องบริวารนะครับเขาจะป่วนๆนิดนึงฮะคืออาจจะทำงานหลุดตกหล่นผิดพลาดแล้วเราก็ต้องไปจัดการนะครับแล้วก็แก้ปัญหานะแล้วก็ประการต่อมาสุขภาพร่างกายครับในเรื่องของร้อนในครับในเรื่องของอาการ เรียกว่ามึนศีรษะช่วงนี้ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับต้องระวังเรื่องอาหารการกินอย่ากินเยอะอย่ากินหนักแล้วก็อย่าทานรสจัดเกินนะแล้วก็ไปถึงเรื่องของท่านที่ อยู่ในวัยสวนะครับที่ต้องระมัดระวังคืออาการจุกเสียดแน่นท้องจะเป็นเรื่องของการกินนะครับหลักๆคือป่วยเพราะอาหารได้ง่ายๆมันต้องดูแลร่างกายให้ดีๆนะครับโอเคต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับมันเป็นราศีนึงนะที่ทำอะไรนะครับในช่วงวันนี้มีเซอร์ไพรส์นะครับคือมันมีอะไรประหลาดใจอะไรที่เราไม่คาดคิดมันจะเกิดนะมันจะเกิดประมาณในช่วงวันสองวันนี้นะครับแสดงว่าอะไรที่เราวางแผนงานนะครับมันจะไม่เป็นไปตาม step ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหมายอาจจะไปอะไรด่วนๆเข้ามาหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงแผนบางสิ่งหรือการนัดหมายบางบางคิวนะฮะอืมจากนั้นเราก็อย่าอย่าประมาทนะครับช่วงนี้โดยเฉพาะระวังเรื่องของผู้ใหญ่นะจะเป็นเรื่องการงัดข้อกันหรือว่าผู้ใหญ่หัวหน้านะครับทำให้เราแบบลำบากใจนี่ฉะนั้นช่วงนี้พยายามใจเย็นๆแล้วกันอย่าใช้อารมณ์นะครับแล้วพยายามคุยด้วยเหตุและผลนะบางที คุยคือด้วยเหตุผลเราแหละคุยด้วยเหตุผลแต่ว่าบางทีเจอผู้ใหญ่หรือหัวหน้าไม่เหตุผลนะฮะเราก็พยายามหาวิธีหาบทสรุปที่มันลงตัวโดยที่ไม่ต้องทะเลาะกันให้ได้นะครับประมาณนี้แหละใช้ไหวพริบนิดนึงแล้วกันเนาะโอเคต่อมานะฮะเรื่องของ การเงินนะครับค่าใช้จ่ายเป็นเรื่องของการกินอ่าค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของครอบครัวนะครับมันจะมาหนักๆเลยครับในช่วงวันสองวันนี้ครับการเกี่ยวกับครอบครัวนะครับแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้บางสิ่งมันสูญหายเสียหายหรือมันพังนะฮะมันเป็นเจอของที่แบบ ถูกใจพอดีนะครับแล้วก็ได้ซื้อเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับปุบปับฉับพลันมันจะเกิดขึ้นในช่วงวันนี้ด้วยนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของความรักนะครับคนที่โสดและคนที่มีคู่มีแฟนความรักวันนี้ต้องระวังการขัดแย้งเล็กๆน้อยๆคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องนะช่วงนี้รู้สึกว่าคุยกันแล้วเหมือนกับ คุยกันไม่กี่ประโยคครับเดี๋ยวก็ทะเลาะหรือว่าคุยกันไม่กี่ประโยคก็รู้สึกหงุดหงิดหรือว่าขุ่นเคืองอารมณ์นะครับฉะนั้นก็คุยกันน้อยๆหรือไม่ก็คุยกันแบบให้อภัยกันแล้วก็เข้าใจกันดีๆนะแล้วก็พยายามอย่าไปคาดหวังนะครับในช่วงนี้อะไรต่อกันและกันมากช่วงนี้ขอโฟกัสอยู่เรื่องของเงินกับงานเป็นหลักแค่นี้ก็หมดแล้วฮะแล้วก็หมดเวลาแล้วนะแล้วก็ความรักก็รุ่มอร่วยแล้วกันนะคุยเรื่องสบายๆคุยเรื่องชิลๆนะฮะคุยเรื่องหนักๆเดี๋ยวมันทะเลาะแล้วก็ไม่ต้องคุยอย่างแค่นั้นเองวันไหนที่ดีก็ค่อยมาคุยประมาณนี้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับเรื่องแรกเลยครับคือเรื่องของกรดไหลย้อนครับอย่างที่สองคือท้องผูกท้องเสียอาหารเนี่ยหลักๆคืออาหารนะครับที่ทำให้ป่วยไข้ไม่สบายนะครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวนะฮะในวันนี้คือมาเลยครับเรื่องหลังนะฮะหลังนะครับหลังก้นกบประมาณนี้ครับมันจะปวดปวดหน่วงๆนะฮะแล้วก็ ระวังกันก็เหมือนก็นอนตกหมอนหรือไงไม่รู้นะคือหมุนคอไม่ค่อยสุดนะฮะหรือมันปวดปวดคอประมาณนี้นะฮะไม่ได้มีอะไรมาขี่คอเลยนะไม่ใช่เป็นต้องน่ากลัวนะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้พยายามจัดระเบียบการนอนดีๆหรือว่าร่างกายพยายามพักผ่อนให้พอนะครับเรื่องของร่างกายเรื่องการพักผ่อนนะครับจำเป็นมากนะฮะแล้วก็สุดท้ายนะครับคนราศีเมถุนนะครับในกิจกรรมนะครับที่ทำวันนี้นะครับอย่าประมาทนะครับมันมีอะไรเร่งอะไรด่วนหรือว่ามีปัญหาแบบปุบปับฉับพลันเข้ามานะครับอารมณ์ยืดหยุ่นพอดีคือยืดหยุ่นให้ดีคือพยายามไม่หงุดหงิดง่ายอ่าประมาณนี้อะไรเกิดก็ได้นะเกิดเดี๋ยวก็ค่อยแก้นะฮะไม่เกิดก็โอเคเดินต่อไปเนี่ยคือเรียกยืดหยุ่นนะครับโอเคนะมาดูบทสรุปป้านะฮะเริ่มที่คนราศีเมษนะครับชาวราศีเมษนะครับในเรื่องของกิจกรรมที่ทำนะครับในช่วงวันนี้มันมีเรื่องของผลประโยชน์เรื่องการเงินเด่นเรื่องการเงินนะฮะเพราะฉะนั้นทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินหรือผลประโยชน์เราดีข้อสองครับในช่วงวันนี้เรื่องทำงานเชิงรุกนะครับอะไรที่เราควรจะทำนะครับก่อนหลังพยายามจัดระเบียบดีอะไรที่มันจำเป็นต้องทำต้องรีบทำนะฮะเพราะว่ามันมีงานด่วนหรือว่ามีพิเศษหรือว่ามีอะไรที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นในช่วงบ่ายๆประมาณนี้นะฮะจนถึงเย็นๆนี่แหละแล้วก็เสน่ห์คนราศีเมษนะครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆครับเน้นความเข้มๆเข้าไว้เลยนะครับแล้วก็แต่งหน้าวันนี้ก็แต่งอ่อนๆนะแตกต่างกันเนาะแล้วก็วันนี้ก็เรียกว่ากายทิพย์ผิวทิพย์นะครับคือให้มีกลิ่นหอมร่างกายให้มีกลิ่นหอมนะอาบน้ำให้สะอาดก็หอมลุงคนอาจจะใช้น้ำหอมหรือใช้อะไรที่ทำให้กลิ่นหอมประมาณนี้นะครับหอมนะไม่ใช่ฉุนนะบางทีโอ้โหใส่ซะแบบเหมือนก็ตกถังน้ำตกถังน้ำหอมมานะครับฉะนั้นก็เอาพอดีพอดีเนาะโอเคนะครับมาดูต่อมาชาวราศีพฤษภนะครับวันนี้เสน่ห์ของราศีพฤษภเสื้อผ้าเน้น two-tone สองสีนะครับรวมไปถึงเข้าของเครื่องใช้อะไรที่เป็น two-tone สองสีได้ก็ได้นะครับรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งคือเรียกว่าหน้าตานะครับวันนี้ เสน่ห์อยู่ที่ปากครับยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆและความสำเร็จเข้ามาได้ง่ายขึ้นนะครับหรือว่าคนเอ่อก็เรียกว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เรามากยิ่งขึ้นก็ได้นะฮะแล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่ทำนะครับในช่วงวันนี้นะครับมีพลังวังชาเพิ่มมากขึ้นมีดวงแบบพบปะผู้คนมากหน้าตาเพิ่มมากขึ้นมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนช่วยเหลือหรือว่าจะเดินทางระยะสั้นมีความสำเร็จนะครับเรียกว่าเป็นนี่เป็นวันที่ดี อะไรที่เราคาดหวังมีโอกาสที่จะสำเร็จนะครับฉะนั้นทำในสิ่งที่เราอยากทำให้ได้เต็มที่นะแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของท่านที่อยู่ในราศีเมถุนนะครับกิจกรรมที่ทำนะครับในช่วงวันนี้ก็เรียกว่ามันมีอุปสรรคนะครับมันมีอะไรที่มันไม่คาดคิดเกิดขึ้นมีอะไรที่เราไม่คาดเอ่อเหมือนกับคาดหวังเอาไว้แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับฉะนั้นก็ถึงบอกว่าพยายามอย่าอารมณ์เสียอย่าหงุดหงิดนะครับพยายามมองอีกมุมหนึ่งว่าเอออะไรก็เกิดก็เกิดไปเดี๋ยวเราแก้ปัญหาเองนะครับแล้วเราก็ทำตามหน้าที่ของเราไปนะฮะแล้วก็อะไรก็ที่มันไม่ได้ดังใจก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยๆแก้ไปในพยายามมองแบบนี้นะแล้วคุณจะมีความสุขแล้วก็แก้ปัญหาได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เสน่ห์คนราศีเมถุนนะครับวันนี้เสื้อผ้านะครับเน้นสีสันสว่างสดใสหน้าตาต้องแบบให้มันแบบพองๆสว่างสดใสเข้าไว้แต่งหน้าให้มันดูอ่อนๆและอ่อนและอ่อนก็ได้นะโอเคนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับรวมไปถึงท่านที่ฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนนะครับนอนหลับฝันดีนะครับหลับให้สบายตื่นมาสดชื่นแจ่มใสขอให้มีวันรุ่งขึ้นเสมอครับแล้วก็ขอให้เป็นวันพฤหัสที่ทำกิจกรรมสิ่งใดครับแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็สำเร็จในสิ่งที่เราต้องการนะครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ